เดี๋ยวมื้อนี้เอื้อยดีก็สิเป็นตากล้องมื้อนี้เนาะ
มะฮุง
อืมเกียมตำ
ตำบักพริก บวงก็เอามาซองอัน
สองอันพุ่นนี่ อืม เปย สุด
มักนาวเหนียว
เดี๋ยวเอื้อยดีก็โอ้ยมักนาว
สู้ชีวิต
<laughs> สู้ชีวิตมากจ้ามักนาวแต่ก็มี
ยังอีกดน
ยังอีกดนบ่
เสียหญ้า
อ่าพอดีอัน รอทานอันเคยไทยเด้ เคยไทยเคยลาวก็ได้เนาะสมัครได้ ตอนนี้ยังโสดอยู่ติบ่ได้ถ่ายคลิปดนแล้วนี่
โสดคือเก่า
อะ โสดคือเก่าเบิ่งนะฝีมือสามารถเป็นสะใภ้ได้เด้นี่
อยากอยู่ใด
ไผสิเอามาเป็นสะใภ้ได้บ่น้อนี่เนาะคัดเลือกได้เลย
นำมาอิดบัตรปีไม่เกียรติเจอได้นำ บัตรหาลาว
ขยันแบบนี้ทำกับข้าวเก่งแบบนี้ พอจะเป็นสะใภ้ ประเทศไทยได้ไหม แต่ก็เห็นบ่อยู่อันนะใน TikTok เนาะที่แบบเห็นหลายๆคนอะคอมเมนต์ที่แบบว่าเพิ่นแบบว่าได้ได้ได้แฟนคนไทยนู่นนี่นั่นหั้นน่ะ แต่ว่ามีคนแบบหลายๆคนคนไทยเพิ่นสิรีวิวว่าเออโชคดีที่มีแฟนคนลาวอิหยังแบบนี้หั้นนะแบบอ่าเฮ็ดกับข้าวเก่งนู่นนี่นั่น แต่ว่า เท่าที่สัมผัสได้รู้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ คนลาวนี่ส่วนหลายแม่นก็สิเฮ็ดกับข้าวเป็นทุกคนเกือบทุกคนก็บ่แม่นทุกคนดอกแต่ว่า แต่ก็หลายคนที่แบบเป็นหั้นนะ เพราะว่าอยู่บ้านเราก็เพิ่นก็สั่งสอนพ่อแม่สั่งสอนหั้นนะเป็นผู้หญิงต้องเป็นแม่ศรีเรือนต้องเฮ็ดกินให้เป็นอิหยังแบบนี้เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเที่ยงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่น้องดีห่างหายในการเฮ็ดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าน้องดีก็ได้ไลฟ์สดอิหยังแบบให้พี่ๆได้ติดตามรับชมเบิ่งต่างๆนานาเนาะอ่า พี่ๆ เอฟ ซี ก็ยังแบบว่าเขาของเออเว้าในเสียงเดียวกันว่าอยากให้ยังอยากให้น้องดีเฮ็ดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คืออยากเบิ่งติดตามผลงานของน้องดีน้องดีก็เลยมื้อนี้แม่นก็สิมาเฮ็ดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิไปหาน้องสาวทั้งสองเนาะหลังจากที่ห่างหายก็คือพี่ๆ เอฟ ซี ก็ได้ถามหลายๆคนน้องดีก็เฮ็ดตามคำขอเนาะน้องดีก็ต้องขอบอกขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนที่บ่ปะบ่ถิ้มบ่ว่าจะน้องดีจะอ่า ห่างหายในการเฮ็ดคลิปโดนส่ำใดเพิ่นก็ยัง support น้องดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่น้องดีก็สิพา พี่ๆ เอฟ ซี ไปติดตามติดวิถีชีวิตของทาเฮาเนาะไปกินอ่าข้าวป่าเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้องๆเกียมหยัง นี่สบายด
สีบายดี
นี่น้องจันกำลังเกียมเกียมหยังเนี่ย
เตรียม นี่เครื่องปรุงสิไปสวน
อืม ไปสวนเนาะมื้อนี้สิกินอ่า
กินตำ
ข้าวป่า เออไปกินข้าวพู้นอยู่ป่าพู้นอยู่สวนพู้นเดี๋ยวฝากติดตามภาพบรรยากาศตอนนี้น้องๆก็คือกำลังเตรียมเครื่องของสิไปกินส้มตำกัน
เฮ็ดตำบักหุ่งอยู่สวน
นี่น้องวันนี่สบายด
สบายดี
ี นี่นบบ่ได้เนาะเพราะว่า <laughs> มือข้างหนึ่งก็จับครกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่น้องๆก็ช่วยกันพ่อแม่พี่น้องนี่ เดี๋ยวเราก็สิได้โอ้ยบ่แม่นฝนสิตกบ่มื้อนี้อากาศครึมๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเอ่อพายุเข้าช่วงนี้ทางอ่ะได้แล้วเรียบร้อยเอื้อยเกียมเบิดแล้ว น้ำตาลเกลือแป้งนัวกระเทียม
เอากะไม่มวยจริงกะสลัดแก
นี่
เออเป็นนั่นแหละยังเอาหนึ่งนะ
เอาอะไรเดือนนำมานำ
ดูไล่จก
บวงได้บ่เอาบ่
เออ มีใบตองบ่อยู่พุ่นต้นกล้วยต้นหยังหั้นนะเราก็ฮ้องมันสิเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
ลืมเดี๋ยวจักมัน
ตัวนี้
แต่ว่าเอาอันนั้นนำแล้วก็ฮ้องใส่น้ำ
เอาบวงอันนึงเนาะ
โอเคจ้า โอเคเลย ได้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่สองคนนี้
ยัง
ยังเลยโอเคจึงถือโอกาสได้กินข้าวเที่ยง กินข้าวปลาเลย โอเค
ตัวยามันเหี้ยเนาะ
โอเค ทุกคนตอนนี้แม่นเราก็สิได้เกียม
ไอ้เหี้ย
เอ่อ เดินทางแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวปลากันสามสาวเฮาของทางเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ ได้อยู่บ่เนาะ
ตรงนี้ใส่เบาะรถได้ปะ
มาจับเอาก็ได้
ไปสิครับ
ไปสิขับรถบัดนี้
ให้กูครับ
นี่ <laughs>
เออเอา
ให้น้องสาวน้องล่าเพิ่นว่าขับรถเพื่อเป็นเอื้อยเพิ่นว่า อันสินั่งท้าย นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่สวนเลยพ่อแม่พี่น้อง
ดึกไม่ตะ ทำไมปะนี่
โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แม่นเราก็ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ อันนี้คือเถียงนาของน้องทั้งสองเนาะ มื้อนี้แม่นเราก็สิเฮ็ดส้มตำนี่อยู่นี่เลย เครื่องก็เกียมเรียบร้อย ก่อนเราสิไปเฮ็ดส้มตำเราก็สิไป
เก็บ
เก็บ
มักไป
หมากเผ็ดเนาะ
มักเก็บ
แล้วก็ หมาก
ห่วง
หลักๆก็คือหมากหุ่ง ของเราเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเมนูหลักเรา ปะ พาเอื้อยไปแล้วบัดนี้ เดินทางกัน โอ้ โอ้หมากหุ่งกันอยู่นี่เลย อ่าใกล้ๆนี่เลยเบิ่งเด้อ
เออแกะเลย น่าบัตรมาแล้วบึ้ง
เก็บเลยได้ไหม
อืม
ไม่ดีวะ
หยุดไอ้ยัววะเลย
เก็บเลยนี่พอดีแหละมันน่าเลยมัน
อ่า เอาตัวน้อยๆก็ได้ เอาอย่างไงล่ะ
นี่บ่ ไปไหน
มองก็หาแบนี่ปลาลำไปจ้าเต้ยกี้คันตอมน่ะหายเก็บๆนะบ่เต้
โอ้บันเจาะยาจูดังไหมจู
นี่บ่ เอาตัวไหนกัน
เต้นะ
อันนั้นเลยตัวน้อยๆ
ตัวนี้
เออ
บ่ได้กินดีวะ
เออ
ว้าวเออนี่ พอแล้วสามคนเนาะ
ผักอันนี้เก็บ
กินนะ หอมเปเก็บบ่เก็บเลยคันเก็บก็ได้
หอมเป
นี่พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเก็บผักก่อน เนี่ยเดี๋ยวน้องดีก็สิถาม ถามน้องๆเนาะว่าช่วงนี้เป็นจังใดแน่เนาะหลังจากที่ห่างหายเอ้ยบ่ได้ไปถ่ายคลิปนำเป็นจังใดเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังแน่ ช่วงนี้ ฮะ
เห็ดยังโวง
ยังบงบ่อืม เฮ็ดได้หลายบ่
ลาย
หลายอยู่เนาะจ้างหรือว่าเฮ็ดเอง
เห็ดเอง
เฮ็ดเองอืมช่วงนี้หันยังบงหันได้เดือนเท่าใดเอ้ยบ่แม่นได้เดือนได้กิโลเท่าใด
พอดีละ
โลเท่า โลแปดบ่หรือโลเจ็ด
โลเจ็ดพัน
โลเจ็ดพันโว้แพงเติบเนาะช่วงนั้นหันห้าพันเนาะตอนนี้หันเจ็ดพันแล้วไปใส่ต่อแล้วบัดนี้
แพง เก็บมักเพชร
เก็บมักเพชรนี่
เก็บเก็บ
มักเพชรก็สดๆจากโอ้ยสลี ข้าวโพด <laughs> สดๆจากต้นเลยพ่อแม่พี่น้องนี่อยู่บ้านเฮา
จะได้จุเดียวจี
อืม ฟ้าเนาะจากธรรมชาตินี่แหละบอกว่าไปกินข้าวธรรมชาติเนาะอยู่ป่าก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นเฮาก็สิเก็บอยู่ ให้อยู่สวนเฮาเลย
มะเขือมีบ่
อืมมะขอกมะเขือก็มี นี่
มะเขือน้อยโพดอันนี้นะ
นี่
เด้อ
กินกับลาบ กรุบกริบกรุบกริบ อือหือ ไป
พอแล้ว
มีหยังต่อบัดนี้พอปะ
พอแล้ว
พอแล้วเรียบร้อยนะพ่อแม่พี่น้อง นี่เราก็สิเริ่ม เข้าครัวกันเลย นี่บอนดังไฟพ่อแม่พี่น้องก็มีบอนดังไฟดังอย่างดีนี่นี่ อันนี้เล็กอีหยังนี่ จัน
เด็กงัด
เหล็กงัดก็คือ งัดเวลางัดอันเข้าแม่นเอ้ยบ่แม่นค่ะงัดเข้างัดอ่ามัน
มันต้นอืม
เคยงัดอยู่บ่ล่ะ
เคย
เคยอยู่เนาะ อืม
บงวงกับวง
เออผักอันนั้นนะคุ้นๆเว้ย
อันนี้อร่อยเตีย
อร่อยเตีย <laughs>
ภาษาเฮาน่ะเลยเตี้ย
ภาษาเฮาเอิ้นอร่อยเตียนี่พ่อแม่พี่น้องเคยกินคือกันบ่อันนี้นะใบอันนี้นะใส่กับอันนั้นนะแกงหน่อไม้เนาะ
อืม
อืมแซ่บเด้
แต่บ่ฮู้ภาษาลาวเขาเอิ้นจั่งใด
ภาษาลาวเขาจะเอิ้นอิหยังสามารถคอมเมนต์ได้เด้อไผที่แบบฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ภาษาลาวภาษาไทยก็ได้
อืมภาษาลาวภาษาไทย มักหุ่งเด้ภาษาเราเอิ้นจั่งใด
มักหุ่งคือกัน
แม่นบ่
เอาขึ้นไป
เอาหุ่งเออเอาหุ่งไปนี่
<laughs>
<laughs> เอาหุ่งอันนี้เราก็สิล้าง
เอา
ล้างอันซากเนาะ
ซาก <laughs> ล้างแต่ล้างนี่
ผู้เว้าก็เก้อๆกาๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่อิดดอกกินดอกฝรั่งเนาะ
เออนะ
อืมก็เอาเอา
ลาล่างอังกฤษดอก
อ่ะอันนี้
น้ำสะอาด
อีวัน
ตั้งให้ล้างนี่
มาล้าง เออเอาน้ำนี่ล้างก่อน อันนี้มันก็น้ำฝนเด้มันน้ำที่สะอาดที่สุดเดะนี่บ่มีสารเคมอกเคมีเด้นี่ นี่ตอนนี้ น้องจันเฮ็ดขั้นตอนใดแล้วตอนนี้ อืม
ยัง
อืม ปอกหมักหุ่ง
สอง
อืมปอกหมักหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้
ไปตัดใบตองกล้วยบ่
อ่า
แนมเบิ่งดู
ตัดก็ได้
วันแม่ฮะเลกิเบิ้น
ใบตองกล้วย
เออ
อยู่ทาง
อืมโอเคจักหน่อยก่อนก็ได้ อืม มันอิด
กูเลยจ้าทางเปรียด
มันด่า บ่ได้เอ็นจูบ่ได้เอ็นเขาเลย
จ้าวันมา
มีจากกล้วยซาบ
นี่กี่
<laughs> มีแต่คนจมอยากกินนี่อยากกินนั่นว่าซั่น ผู้หนึ่งอยากกินกล้วยสาบว่านะ
ขาด
อยากกินกล้วยสุกโอ้ยอันนี้นะ
So many stuff.
สามารถเอาไปปลูกได้ด้วยนี่เนี่ยเบี้ยมะม่วง
อืม
อืม
มีวันนี่แกกิน
ตาครบไปคืออดครบอดแต่บริษัทลินตาครบไป
ฮะ
ตะเดือดหน่อยขออีไปเปะตะปะตะนายปเรียนจูจิต
อืม <laughs> พี่พีเอฟซี
ก็เอิญแกบุญเลยค่ะ
กะ พี่พี เอฟ ซี ก็สิงงแล้วเนาะว่าน้องเว้าอีหยังเดี๋ยวคลิปต่อไปน้องดีสิชวนน้องเว้าเนาะเอ้ยสิถามน้องๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้แม่นเราก็สิเอาภาพบรรยากาศเราเฮ็ดกิจกรรมนี่ก่อน
บิดาวันที่อะไรมัน
สแปดบ่
เสาร์
ยี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดจ้า
<laughs> สเปด
ผักอีตูนะผักอีตูเอา
อืม เอา กินส้มตำกับผักอีตู่ได้บ่ล่ะ
ผักอีตูเจ็ดว่า
แกงหน่อไม้
เออ อันนั้นถ้าคนไทยเพิ่นก็สิบ่ให้เว้าเลยผักอีตู่เด้นะ
ผักอิหยังซะ เขาเอิ้นจังได
อันแบบ แต่ว่าคนเออ คนลาวเขาเจ้าก็
อีตูไทยเว้ย
เอ้ย <laughs> อันนี้นะ
บ่แม่นแม่นแม่น แม่น
ผักอันนั้นอิหยังก็
คุ้นๆอยู่ข้อยก็เคยได้ยินแต่ว่า
ก็คนคนลาวเอิ้นน่ะอีตูไทยบ่แม่น
ลืม
เอ่อ
บ่แม่นจัก
ผักนางตู้เด้อเขาเจ้าเอิ้นเขาเจ้าให้เอิ้นแบบสุภาพสุภาพก็คือผักนางตู้
เอิ้น
บ่แม่น
ถ้าแต่ว่าเอออยู่บ้านเราก็สิเอิ้นผักอีตู่หั้นนะมันก็บ่สุภาพว่าอีนี่อีนั่นประมาณนี้หั้นนะ
เออ
<laughs> แต่คนไทยสิเอิ้นว่าผักเอ่อ จั่งใดเกาะลืมแล้ว ผักผักผักเอ่อ
มา
ใบอิหยังวะ
มัน เอากระดูกเอาวามตะหนึ่งกะเพราอะหน้าสีเขียว
อันนี้กะเพราบ่แม่นกะเพราแต่ว่าอันนี้ผักอันโอ๊ยบ่จื่อแล้วไผจื้อคอมเมนต์ให้แหน่เนี่ย
เออมัน กระเซียวของกะเพราอะนะ
ใคร หากะเบิ่งนะคลิปอันนี้ก็เอิ้นพักอันนี้แต่ลืม
<laughs> ตายแล้วสามพี่น้องนี่บ่จื้อนี่ตอนนี้ฮอดขั้นตอนล้างผักแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สองพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เอื้อยดีก็สิเป็นตากล้องมื้อนี้เนาะเฮาก็สิบ่เฮ็ดมื้อนี้ปล่อยให้น้องๆเฮ็ดมื้อนี้พู้นน้องวันก็คือไปตัดใบกล้วยเนาะใบตองเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเฮาสิฮ้องกินแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่สวยจังเลย คนได้สวยเด้ <laughs> เป็นใบตองเด้พู้นทางพู้นจะเป็นวิวบ้านของเฮาพ่อแม่พี่น้องพู้นนี่นะนี่หัวสิงไข่ก็เยอะแยะมากมายเหลือเกินนี่มีหมากมีหมากตอกได้หลายๆอย่างเด้นี่นี่ตอนนี้เฮาก็สิได้ฮอดขั้นตอนใดแล้วตอนนี้
เยี่ยมตำมะฮุง
อืมเกียมตำ
ตำมะเออบ่วงก็เอามาสองอัน
สองอันพุ่นนี่อืมเปยสุดยอดเลย
ก็ทัง
อืมอืมสวยวิวนี้
อย่าไปอิตาลีมาปีมา
ก็ปีนหาง
อ่ะต่อปีเห็นแล้วพอดีแล้ว
ที่ตะกูอะไรล่ะมันตะกูนะ
มันเปื้อนดอกเลย
นี่
ปีนเอากี่กี่ใส่
เดี๋ยวน้องดีสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศของทางเฮา
มันยังทำมือจังนะมือ ยังไม่มา
กะกอง
อืม
<laughs>
ก็ก็เอาจุดตะดังอะไรเลยปุยไปเลย
โอเค
ก็บอกให้ปัด
เอา
ครื่นละแก
ผู้หนึ่งปัดผู้หนึ่งอันเด็ดบ่
อะไร
อามาได้แม่เราะกะอุ้ยทักนอเขาเรียกเขาแย่
ปัดก็ได้พอดีแล้ว
มาระบี
ต่อเราะนางโลไปแปะกี่แปะนอจะดอ
<laughs> เถียงกันแล้ว
กดอำปีซา
เถียงกันแล้ว
เดี๋ยว
อืม
อืม
นี่ช่วยกันมานั่งลงช่วยกันเลย
ว่าวัน
ก็จะจับเลย
เออเออจะจับเลยจะจับ
นี่ช่วยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นพ่อแม่พี่น้องสองพี่น้องเนาะช่วยกันผู้หนึ่งสับมักหุ่งผู้หนึ่งตำ
มักนาวเหนียว
เดี๋ยวเอ้ยดีก็โอ้ยมักนาว
สู้ชีวิต
<laughs> สู้ชีวิตมากจ้ามักนาวแต่ก็มีน้ำอยู่ติ
มี
อืมพอแล้วเนาะสู้ชีวิตมากโอ้มักกะบกตกพ่อแม่พี่น้องนี่
คิดว่าพี่หลอก
อืม
เออผีมาหลอกว่างี้ยานผีหลอกบ่เคยผีหลอกบ่ล่ะ
บ่เคย
นี่ บ่เคยเนาะมันมีอยู่จริงบ่เนาะผีหลอกนี่อืม
อาจสิมีแต่เราบ่เคยเจอ
อืมเนาะอย่าให้เจอเด้อ <laughs> อืม
แต่เหมือนเจอที่คิดปรื้อ
เตอะเลยเหรอ
อันละตะลืออันตะอืออือตะกี้อ้าวนัก
ปะเลยแล้วมันเกยละแกมันเกยเลย มะนาวเนาะเฮ้ยฮะ
อืม
นี่มันเกยมัน
แต่นานาเจ้าเจ้าอันนะแอบลึกเอ้ย
มืดเล
บืดเนาะ
ย
อีอีปอละ อีปอตะเบือเบือละแต่ปอละ เรามาละมะนาวเนาะทะยัดเนาะ
อันพี่พี เอฟ ซี ก็สิได้ถามเลยโอ้ยอันสามสาวนี่พากันเว้าหยังอะบ่เข้าใจนะพ่อแม่พี่น้อง
เขาว่าว่าขวัญเข้า
ลอง เออแปลเบิ่งดูแปลเบิ่งดู อืม แบบว่าประมาณแบบเออเฮาเว้านี่เว้าจั่งใดเว้าหยังแหน่
ว่าว่ายันผีหลอก
เนาะย้านผีหลอกก็คือ มีปู่ได้เสียแล้วเนาะแต่กี้เพิ่นก็ได้อยู่ได้อาศัยแถวๆนี้หั้นนะย้านเพิ่นแบบมาหยอกมาถามมาอิหยังลูกหลานหั้นนะ ก็เลยเว้าหยอกกัน แต่ก็บ่มีดอกบ่เคยมีเนาะ
กีตโตรแกมากันเมื่อกี้เหมือนอาจารย์ฮิตฮะ
<laughs>
ปะอจะจะจับ
อืม
ไปไม่กล้าออกมากก็จะจับไม่จะจับมันออกครับอ่ะ ราไว้ถ้วยกล้าจะจับ
อืมเปลี่ยนกันแล้วบัดนี้
เอ้า
ก็ก็ก็เพิ่มจะอันจะจับตอนคักทัก อันนี้มันยุ่ง
เปลี่ยนกัน
ใส่เกลือบ่ใส่เกลือใส่เกลือ
แนม
ใส่เกลือใส่น้ำตาลปรุงโลดแหละ
ใส่เกลือ
อ่าน่ะเดินยังเจ็บ คนสิตก
อืมย้านฝนตก
ดูดิดูดิ
ย้านฝนตกก็เมือบ่ได้แหล้วสามคนเรา เมื่อกี้นี้ก็ให้น้องสาวน้องวันเนาะขับรถโอ้ยขับเก่งเก่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โจะไว้เหรอ
<laughs> ไผสิเป็นเชฟแล้วบัดนี้
เออพอดี โจะลาบดแบบเป็นนัวไง
ไผเป็นเชฟของแท้เคย เคยได้กินฝีมือของน้องๆอยู่แซ่บเนาะมื้อนั้นแซ่บแซ่บแต่ว่าเผ็ดน้อยหนึ่ง <laughs> บ่แม่นน้อยแล้วมื้อนั้นน้ำตาจนร่วง
โจะซะ
ดิ
อืม
เกลือยังบ่ได้ใส่
บ่ใส่ก็ยากเกลือจังหน่อย คันจางเติม
ปาทิโธ เอ้ยมื้อหน้ามื้อใดที่แบบได้ก้นมันเนาะเดี๋ยวน้องดีก็สิมาถ่ายคลิปอ่าน้องๆไปก้นมันถอนมันอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เผ็ดเด้ ยังอีกดน <laughs> เสียหญ้า
ยังอีกโดนบ่ อาจพอดีอัน รอทานอันเคยไทยเด้เคยไทยเคยลาวก็ได้เนาะสมัครได้ตอนนี้ยังโสดอยู่ติบ่ได้ถ่ายคลิปดนแล้วนี่
โสด
ฮะ
สดคือเก่า
โสดคือกัน
โสดคือเก่า ฟังอิหยังวะแปลกๆวะ
เสียงจักเขาเจ้าตัดหญ้า
ไม่ใช่ไง
อืม
<laughs> อันนี้ก็ได้เฮ็ดให้สงสัยตลอด <laughs> เบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้องนี่กลางเว้นแสกๆนี่ยังน้องยังสงสัยย้านอยู่ผีหลอกผีอิหยังสิมาหลอกเบิ่งแหม <laughs> สีหน้าน่าสงสัยอีหลีเว้ย
<laughs>
มีพี่ๆ เอฟ ซี แบบถามหาน้องๆหลายคนอีหลีให้น้องดีมาถ่ายน้องดีก็อยู่บ้านก็บ่ฮู้สิถ่ายอิหยังหั้นนะก็คือได้ถ่ายหมดแล้วมุมอยู่บ้านก็คือ นี่ลากน้องๆมาถ่ายอยู่สวนฝากเป็นกำลังใจให้ทางเฮานี่เด้อ
หรือเปล่า
เด้อนี่ตอนนี้สับอ่าหมักฮุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็
มังนาว
นี่หมักนาวก็งามอยู่
คือ
อืม
เออ มีหน่วยงามอยู่ ตอนนี้แม่นฮอดขั้นตอนตำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ปิดโทรศัพท์ ปิดเพลง ลืม
<laughs> อย่าบัดเด้อ
ลืม นี่ นี่น้ำมันก็หลายอยู่เด้
มันเอ้ยใกล้เจียวนะมังกรกี้นะ
อืม
ว้าว
บ่มีมักเล่น
บ่เป็นหยังบ่มีมักเล่นก็แซ่บคือกัน
เดะ
แซ่บได้คือกัน มันอยู่กับฝีมือคนตำเด้
อืมปลาแดกว่าแซ่บก็คือเก่า
อือหือ
เรียบร้อย
พอดีพอดีใส่ปนจุปลาแดกอีก
ปลาแดกอันนี้ก็แซ่บอยู่อยู่อยู่บ้านเฮานี่เพิ่นก็นิยมใส่ปลาแดกอันนี้เนาะเป็นปลาแดกของคนไทยจั่งได้ซื้อ
อืม
อ่านชื่อให้แหน่
แม่บุญล้ำ
จั่งใดเกาะ
ปลาแดกปลาแดกปลาแดกแม่บุญล้ำ
ปลาแดกแม่บุญล้ำ
มันจุเลยเลย
นี่ปลาแดกไทย เออปลาแดกดังเลยเดะนี่นี่
กี้จุปลาแดกกินปลาแดกดิ
อยู่ลาวอยู่ไทยก็เพิ่นแบบนำใช้หลายเดะแบบปลาแดกยี่ห้อนี้เนาะ
อืมใส่ปนกัน
เป็นปลาแดกทงใส่ปน
ปลาแดกถุงปลาแดกดิบปลาแดกถุงใส่ปนกันมันจั่งสิแซ่บ
ปลาแดกปลาร้าจังนั้นเขาว่า
ปลาแดก
ได้
อันเพื่อนปลาร้า <laughs> นี่ กินข้าวแซ่บๆกับภาพบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องอยู่ไร่อยู่สวนก็จะประมาณนี้นี่ ท้องฟ้าอากาศมื้อนี้แจ่มใสแรงแต่ว่าเพิ่นน่ะนะเพิ่นประกาศอยู่เดะเพิ่นว่าจั่งใดพายุเข้าพายุสิเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
แต่ว่าฝนตกทุกมื้อเดะมีแต่มื้อนี้แหละฝนบ่ตกเนาะเช้านี้ก็ตกบ่บ่ได้ตกนี่เนาะ
บ่
บ่ได้ตกเนาะเริ่มบ่ตกบ่แม่นวิดแล้วติจักมื้อก็เพิ่นประกาศนะว่า
มื้อนี้เลยเป็นมื้อสุดท้าย
แม่นบ่โอ้ยวิดแล้วซั้นนะมื้อนี้ก็คือสิบ่ตกแล้ว
อืม
หรือว่าสิตกตอนแลงก็บุ อะไร
<laughs> เกลือก็ประมาณเลยจุเดีย
ในกระตาน่ะเกลือ
อืม อีกช่วงปิดเทอมจั่งใดมื้อนี้คือพักผ่อนอยู่เรือน คือบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้เป็นจั่งใดฮะ
พักผ่อน
ค่ะ
พักผ่อนพักผ่อนได้จักมื้อแล้ว
ตั้งแต่ฝนตกนั่นแหละ
พอดีพอดีพอดี
ได้สองสามมื้อแล้วเนาะ อืม พักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อนดอกอยู่เรือนก็เห็นว่ากู้ยังบอกยังโบงอยู่แม่นบ่ตากยังโบงแม่นบ่
เป็นเมื่อย แม่น
มื้อนี้เอื้อยดีก็เลยญาดเวลาเฮ็ดตามคำขอ เอฟ ซี เนาะพ่อแม่พี่น้อง ญาดเวลามากินข้าวแซ่บๆอยู่อั่นอยู่สวนเนาะนี่เบิ่งนะฝีมือสามารถเป็นสะใภ้ได้เด้นี่ไผสิเอามาเป็นสะใภ้ได้บ่น้อนี่เนาะคัดเลือกได้เลย
เดี๋ยวลือได้ นำมาอิดบัตรปีไม่เตียดเจอตกนำบัตรหาลาว
ขยันแบบนี้ทำกับข้าวเก่งแบบนี้พอจะเป็นสะใภ้ประเทศไทยได้ไหม แต่ก็เห็นบ่อยู่อันนะใน TikTok เนาะที่แบบเห็นหลายๆคนอะคอมเมนต์ที่แบบว่าเพิ่นแบบว่าได้ได้ได้แฟนคนไทยนู่นนี่นั่นหั้นน่ะแต่ว่ามีคนแบบหลายๆคนคนไทยเพิ่นสิรีวิวว่าเออโชคดีที่มีแฟนคนลาวอิหยังแบบนี้หั้นนะแบบอ่าเฮ็ดกับข้าวเก่งนู่นนี่นั่น แต่ว่าเท่าที่สัมผัสได้รู้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คนลาวนี่ส่วนหลายแม่นก็สิเฮ็ดกับข้าวเป็นทุกคนเกือบทุกคนก็บ่แม่นทุกคนดอกแต่ว่าแต่ก็หลายคนที่แบบเป็นหั้นนะเพราะว่าอยู่บ้านเราก็เพิ่นก็สั่งสอนพ่อแม่สั่งสอนหั้นนะเป็นผู้หญิงต้องเป็นแม่ศรีเรือนต้องเฮ็ดกินให้เป็นอิหยังแบบนี้เนาะก็เลยเป็นนี่โดยเฉพาะน้องสองคนนี่ก็คือเป็นเลยเดะนี่
มันจ้ะ
เดี๋ยวนังเริ่มตันเรีย
น้ำตาล
เรีย
พอดีอ่ะอืม
สงสัยเผ็ดแหละนี่ก็ตามหาน้ำตาล
ไปเด็กก็ไปเด็กฮาร์ลือโอเค
ว่าแล้วน้องๆมักกินแบบเผ็ดๆ
ใส่อีกบ่ไม่บ่ไปเด็กนี่วะ
อืมเดี๋ยวดอกประเดี๋ยวประเดี๋ยว
อือหือน้ำลายแตกเลยหอมหอมพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ
เอาวิเรื่อง เอายังบ่
ยกให้แหน่
ไปเผาเอาใบตองกล้วยกันเนาะเฮ้
อืม
ว้าวเรียบร้อย
เอาดอกเอาหายปลากันมา
อีกเลยเหรอ
เอา
อือหือเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องนี่เอาเบิ่ง
ยังไม่อยากตะกูก็ได้
บ่เป็นหยังได้เลยว้าวนี่เป็นจั่งใดสีสันพ่อแม่พี่น้องว้าวอือหือ
เอาเด็ก
เอาอีกไป
ดีข้าวติบข้าวพู้นอืมมาเตรียมกับข้าวพร้อมเรียบร้อยขาดอย่างหนึ่งก็คือผักเนาะพ่อแม่พี่น้องเราบ่ได้เตรียมไว้อยู่สวนเราบ่มีก็เลยอันนี้พู้นยับๆไปพู้นก็ได้นี่เออนี่มากินข้าวพ่อแม่พี่น้อง
มาอะไรตังดอกก่อน
เออตั้งเอาละลองก่อนกินก่อน
กินข้าวเหนียว
เออสักคำหนึ่งสองคำก่อน
กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ
นี่ข้าวเหนียวแซ่บๆเออคนลาวเขาก็ต้องกินข้าวเหนียวจ้ำจั่งแซ่บนี่เอามือแซ่บ
เอิน เอฟ ซี แม่
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อเอาผักนี่
อืม
ยับๆแหน่ผักยับไปพุ่นบ่เห็นผักซ้ำว่าบ่มีลืมมีคือกันนี่ผักของทางเราพ่อแม่พี่น้องนี่
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมากินตำหุ่ง
มาเด้อมากินนำกันตำบักหุ่งบ้าน
มาเด้อ โอ้บานๆนี่แหละแซ่บ มา เดี๋ยวน้องดีก็สิเข้าไปกินนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลือด
แล้วตั้งกล้อง
เอ๊ะ
ขอเอร์ไม่แม่ยะ
โอ้ยเยอะแล้วเอ๊ะเอ๊ะตังเง
อ๋อ อันนี้กึดกึดกึดอ้ายเดียว
อ่ะน้องไม่อะไร
น่าตั้งตัวนอมันทำไมดินหรอปะตะกี้ดืดดืด
ด้วย
เถอะจริงๆ
ดืดดืดนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แม่นน้องดีก็สิได้ซิม
มองไปดุกๆล่ะ
ค่ะ
อืมไลฟ์สด
บ่อะไรสัก
อืม
ได้กินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวมาซิมฝีมือน้องๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้ อ กินตำบักหุ่ง
แซ่บๆเนาะกลางเว้นก็จะประมาณนี้แหละ อือหือกรอบแห้งเนาะ สดๆจากต้นเลย นี่แหละเนาะมาบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้อง มาบ้านเฮาก็คือ ได้กินทุกอย่างที่เป็นอาหารที่สดจากต้นเลย อืม กรอบแห้ง
อืม
แซ่บ
คักมาหงอ่ะ
จะลุงมาเดี๋ยวเบิ้ลป่ะ เอาลุงยืมป่ะ
อืม
อืมก็ให้ตำแบบนี้ครับ
อืม กินอันเนี้ยอยู่กับผู้บ่าวบ่ได้เด้นี่กินกระถินนี่
ปากซีเมนต์
ปากซีเมนต์เนี่ยจะได้ว่าอ้าปากเว้านะผู้บ่าวเว้านี่วัดไปนี่
อืม
อืม
อืมแซ่บ
เอาผักขะเขามาข้างจานผักขะ
จานนึง
จาน
มันนึงกระปุ่นยุ่มเอ็ม
อืมอืมหก
กระปุ่น ผักขะมันก็ แซ่บค่ะ แนมพอดีมีเปียเปียเปียกระปุ่นกี่เองค่ะ
อือหือ
คือว่าขะขนาดกุตุนึงบ่อยๆน้ำเอ็ม
มักจ้ะ แกงหน่อไม้จุนิดนิด เออแกงหน่อไม้ค่อยไปตัดเนาะกี้
อือหือ
เออ
อืม
ก็แบบมันอะไรตะ
บักกี้ตักเกินแล้วเออตักนะ
ตะคลิปแกงหน่อไม้ไปหาแล้วกี้
ฮะ ตัก
ตะบ่ตะ
มันว่าอะไรทำจำเหรอ
ก็สู้อาจจะบอกให้ตักจะตะกรวงแล้ว
ตอนนอนเออเนาะ แล้วคือหัวเรา
ฮะ
บึ้นละมันจะว่ากู
พี่พีเอฟซีก็สิงงอยู่ว่าอย่างกันเนี่ย เว้าจนแบบ บ่สนใจเพื่อนเลยบ่ได้แบบเว้านำกล่องเลยบ่ได้ชวนกินเลยอะไรเนาะ
แต่เอ็มว่าได้ไปอือหือ
ฮะ บ่ได้บ่
เดี๋ยวโทรศัพท์
ทับเลย
หลังจากมันไปอือหือ
ซองมา ซองมา
ว่า
ดาอินดี้
ได้
เจ้าของแบรนด์
อ่า อืม ใส่ไม่ทูใส่บวงหั่นบ่แซ่บกินนะ
อืมเอามาลูกบวง
อยากกินให้มันแซ่บก็คือต้องเอามือกินเนาะ จั่งสิแซ่บ
ไลฟ์สดเป็นเบิ่นนะ มันนี่อาหารไปไป
เรื่อยเลย
ธรรมดาฮะอืม
ไม่พายไม่ได้
บ่จะว่าการเป็นบึดปะ มายุดจบเก
ไปเลย
อืม
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีกับน้องๆสิขอโตกินไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคลิปมันก็สิยาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งคลิปต่อไปแม่นคลิปอีหยังแม่นพ่อแม่พี่น้องก็สามารถอ่าเข้าไปติดตามรับชมกันได้เด้อว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่จังใดก็ต้องขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ เข้ามาเบิ่งเนาะแต่ต้นจนจบอ่า จังใดก็น้องดีก็ สิขอลากันไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ <laughs> บ๊ายบาย โอเค